ยินดีต้อนรับสู่ดีดีเบตครับ ในขณะที่โลกกำลังถูกลากกลับไปสู่บรรยากาศของสงครามเย็นครั้งใหม่เนี่ย การแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนก็เข้มข้นขึ้นทุกวันเลย แล้วประเทศไทยเราก็ดันมาอยู่ตรงกลางสมรภูมิทางยุทธศาสตร์นี้พอดีเป๊ะทำให้เรากลายเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายจับตามองอย่างไม่กระพริบตาเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่คำถามสำคัญของการพูดคุยกันในวันนี้ว่าท่าทีของไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่หลายคนมองว่าเอ็นเอียงไปทางจีนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตกลงแล้วมันคือการเลือกข้างไปแล้วจริง ๆ หรือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมการทูตที่มันซับซ้อนกว่านั้น เพื่อสร้างสมดุลแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของเราเองในเวทีโลกที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยคือผมจะเสนอภาพที่ว่าการกระทำและนโยบายต่างๆของไทย มันสะท้อนการเคลื่อนตัวเข้าหาจีนอย่างเป็นรูปธรรมไปแล้ว และมันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจที่เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆ
ส่วนตัวฉันจะมองในมุมกลับกันเลยค่ะ ว่านี่ไม่ใช่การเลือกข้าง แต่มันคือการเล่นเกมสร้างสมดุลที่ยืดหยุ่น และชาญฉลาด เป็นการปรับตัวตามสไตล์การทูตแบบไทย ๆ เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองของเราให้ได้มากที่สุดจากทั้งสองขั้วอำนาจค่ะ
สำหรับผมนะภาพที่ไทยกำลังค่อยๆ ถอยห่างจากสหรัฐมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องนี่แหละ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้จีนกลายเป็นคู่ค้าเบอร์หนึ่งของเราไปแล้ว ในสเกลที่สหรัฐเทียบไม่ติดเลย ไม่ใช่แค่การค้าขายทั่วไปนะครับ แต่ลองดูการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่สิครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมเราเข้ากับคุนหมิงโดยตรง โครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ที่ทุนจีนไหลเข้ามามหาศาล เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือการถักทอเศรษฐกิจไทยเข้ากับระบบของจีนอย่างช้าๆ แต่ลึกซึ้งมาก ประกอบกับช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะยุคของทรัมป์ นโยบายของอเมริกาที่คาดเดายากเดี๋ยวขึ้นกำแพงภาษี เดี๋ยวใช้แรงกดดันทางการค้า มันทำให้เรารู้สึกว่าอเมริกาไม่ใช่พันธมิตรที่พึ่งพาได้ในทางเศรษฐกิจอีกต่อไปแล้ว แต่จีนกลับทำตรงกันข้าม เขาเข้ามาแบบนุ่มนวลกว่า เสนอการลงทุนก้อนโต โดยไม่ค่อยมีเงื่อนไขทางการเมืองจุกจิก ซึ่งในสายตาของรัฐบาลไทยมันก็ดูเป็นหลักประกันที่แน่นอนกว่าสำหรับอนาคต
ฉันมองต่างออกไปนะ คือสิ่งที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่การทิ้งอเมริกาไปหาจีน แต่มันคือการปรับสมดุลครั้งใหญ่เพื่อความอยู่รอดค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราเลือกจีนไปแล้ว แล้วการซ้อมรบร่วมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอย่าง Cobra Gold ที่เราทำกับสหรัฐมาหลายสิบปีละคะ มันยังคงดำเนินต่อไป แถมยังขยายความร่วมมือด้วยซ้ำ นี่คือหลักฐานชิ้นใหญ่เลยที่บอกว่าเราไม่ได้ปิดประตูใส่สหรัฐเลย ความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงยังเหนียวแน่นมาก สิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ตอนนี้คือการใช้ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ของเราให้เป็นประโยชน์สูงสุด เราอยู่ตรงกลางพอดี ทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องการเรา เราก็เลยใช้สถานการณ์นี้ต่อรองเพื่อยกระดับบทบาทของตัวเองในอาเซียน ความเงียบหรือการไม่ประกาศจุดยืนชัดๆเนี่ยแหละคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเรา มันทำให้เรายังได้ประโยชน์จากทั้งสองฝั่ง ได้ทั้งตลาดขนาดมหึมาของจีน แล้วก็ยังคงได้รับการค้ำประกันความมั่นคงจากสหรัฐ มันคือการเล่นไพ่สองหน้าอย่างชาญฉลาดไม่ใช่การเลือกข้างค่ะ
จริงอยู่ที่ความร่วมมือทางทหารยังเดินหน้าต่อ แต่ถ้าเรามองตัวเลขเศรษฐกิจที่คุณพูดถึงก่อนหน้านี้ มันไม่ขัดกันหรอกครับ คือผมมองว่าความผูกพันทางเศรษฐกิจกับจีนตอนนี้มันลึกเกินกว่าจะเป็นแค่เครื่องมือสร้างสมดุลแล้วนะ ลองนึกภาพตามสิครับ ภาคการท่องเที่ยวของเราตอนนี้พึ่งพานักท่องเที่ยวจีนเป็นหลักขนาดไหน การส่งออกผลไม้สินค้าเกษตร ถ้าไม่มีตลาดจีนนี่คือจบเลยนะ ยังไม่นับรวมเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลแอปพลิเคชันชำระเงิน แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซหรือแม้กระทั่งโครงข่าย 5G ที่เทคโนโลยีจีนกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานโดยปริยาย คำถามคือเราพึ่งพาเขาในระดับนี้แล้ว มันไม่ใช่ทางเลือกที่เราจะหยิบมาใช้ต่อรองได้ตามใจชอบอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นความจำเป็นเพื่อการอยู่รอดทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันก็กำลังลากเราเข้าสู่วงโคจรของจีนไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
คำว่าความจำเป็นหรือเครื่องมือเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องนี้ ฉันมองว่ามันยังเป็นเครื่องมืออยู่ การพึ่งพาทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทูต ไทยใช้ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับจีนเนี่ยแหละ เป็นไพ่ไว้ถ่วงดุลกับความร่วมมือด้านความมั่นคงที่เรามีกับสหรัฐมายาวนาน คุณคิดดูสิคะ ถ้าเราไม่มีจีนเป็นตัวถ่วงดุล สหรัฐจะให้ความสำคัญกับเราเท่าวันนี้ไหม การเปิดรับการลงทุนจากจีนไม่ได้แปลว่าเรายอมสละอธิปไตยทางนโยบายนะคะ แต่มันคือการใช้ทุนของเขามาสร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจของเรา พอเศรษฐกิจเราแข็งแกร่ง เราก็มีอำนาจต่อรองมากขึ้นบนเวทีโลก นี่คือการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ไม่ใช่การยอมจำนนต่ออิทธิพลค่ะ
แต่การใช้ประโยชน์จากสถานการณ์มันจะได้ผลก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายเล่นด้วยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรามองไปที่ท่าทีของสหรัฐตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ผมว่าเขามองข้ามเราและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเยอะมากเลยนะ เขามองเราเป็นแค่จุดยุทธศาสตร์บนแผนที่ ไม่ใช่พันธมิตรที่ต้องให้เกียรติ วิธีการของเขามันเหมือนเป็นคำสั่งมากกว่าข้อเสนอความร่วมมือ มันเลยทำให้พันธมิตรเก่าแก่อย่างเรารู้สึกว่าถูกลดทอนความสำคัญ การที่ช่วงหลังๆสหรัฐเพิ่งจะตื่นตัว ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเยือนถี่ยิบ หรือพยายามจะเสนอข้อตกลงอย่างกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกหรือ IPEF เนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยหรือเปล่า คือจีนเขาเดินเกมล่วงหน้าไปหลายปีแล้ว เขาฝังรากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและสายสัมพันธ์กับชนชั้นนำของเราไปลึกแล้ว ความเชื่อใจที่เสียไปมันสร้างกลับมายากนะครับ
เดี๋ยวนะคะ ประเด็นนั้นน่าสนใจมาก แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง การที่สหรัฐเริ่มขยับตัวอย่างจริงจังอีกครั้งเนี่ย มันกลับยิ่งพิสูจน์ว่ากลยุทธ์รักษาสมดุลของเรามันได้ผลไม่ใช่หรอคะ มันแสดงให้เห็นว่าสหรัฐตระหนักแล้วว่า พวกเขาจะเสียไทยไปให้จีนไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาถึงต้องกลับมาง้อเรา กลับมาเสนอความร่วมมือดีๆ ทางด้านเทคโนโลยี อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ หรือยอมอ่อนข้อในประเด็นการค้าบางอย่าง นี่คือสิ่งที่ไทยต้องการมาตลอดใช่ไหมคะ คือการได้รับความสำคัญจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ถูกมองข้าม นี่มันคือชัยชนะทางการทูตของไทยชัดๆ มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้กำลังจะเพลี่ยงพล้ำแต่เรากำลังอยู่ในจุดที่เรามีอำนาจต่อรองสูงสุดต่างหาก
อำนาจต่อรองสูงสุด หรือการเดินบนเส้นเชือกที่เสี่ยงเกินไปกันแน่ครับ ผมกังวลว่าในโลกที่การแบ่งขั้วมันชัดเจนขึ้นทุกวันแบบนี้ ความคลุมเครือมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีเสมอไปนะ สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าไทยจะถูกแรงกดดันจากทั้งสองฝ่ายบีบให้ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งอย่างชัดเจนครับ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่ความตึงเครียดมันปะทุขึ้นจริงๆสิครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องไต้หวันหรือทะเลจีนใต้ วันนั้นจะไม่มีพื้นที่สีเทาให้เรายืนอีกต่อไป และเมื่อถึงวันนั้น คุณคิดว่าอะไรจะเป็นปัจจัยชี้ขาดล่ะครับ ก็ต้องเป็นความผูกพันทางเศรษฐกิจที่มันหยั่งรากลึกกับจีนไปแล้วนั่นแหละ เราไม่สามารถรักษาสมดุลแบบนี้ไปได้ตลอดกาลหรอกครับ วันหนึ่งเชือกมันก็ต้องขาด
ฉันว่าตรรกะที่ว่าเราจะถูกบีบให้เลือกข้าง มันมองข้ามพลังที่แท้จริงของการทูตแบบไทย ๆ ไปนะ ที่เขาเรียกกันว่า การทูตแบบไผ่ลู่ลมเนี่ย มันอยู่ใน DNA ของเรามาหลายร้อยปีแล้ว เราอยู่รอดมาได้ก็เพราะแบบนี้ ตราบใดที่ไทยยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองขั้วต้องการ ทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีใครอยากเป็นคนผลักเราไปหาอีกฝั่งหนึ่งหรอกค่ะ พลังที่ซ่อนอยู่ของเราคือ โลกต้องการเรามากกว่าที่เราต้องการโลก ในแง่ของตำแหน่งที่ตั้งนะคะ การไม่เลือกข้าง คือการรักษาอำนาจต่อรองสูงสุดไว้กับตัว การถูกบีบให้เลือกคือสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายพยายามทำแต่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด และจนถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราทำได้สำเร็จด้วย
แต่ความสำเร็จในอดีตมันรับประกันความสำเร็จในอนาคตได้จริงเหรอครับ โลกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ การแข่งขันมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องการทหารหรือเศรษฐกิจ แต่มันลงลึกไปถึงระดับเทคโนโลยี ค่านิยม และระเบียบโลก การที่เราพยายามจะเป็นกลาง มันอาจจะทำให้สุดท้ายแล้วเราไม่เป็นที่ไว้วางใจของใครเลยก็ได้นะ ฝั่งอเมริกาก็จะมองว่าเราไม่น่าเชื่อถือ ส่วนฝั่งจีนก็จะมองว่าเรายังแทงกัก สุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็ได้
นั่นเป็นความเสี่ยงที่ต้องบริหารจัดการค่ะ แต่ฉันว่ามันยังดีกว่าการเอาอนาคตของประเทศไปผูกไว้กับขั้วอำนาจใดขั้วอำนาจหนึ่งเพียงขั้วเดียว การที่เราเปิดกว้างกับทุกฝ่าย มันทำให้เรามีทางเลือกมากกว่า ลองดูประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนสิคะ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ทุกคนก็เล่นเกมนี้เหมือนกันหมด ไม่มีใครเลือกข้าง100%เพราะทุกคนรู้ว่าผลประโยชน์สูงสุดของชาติ อยู่ที่การรักษาระยะห่างที่พอเหมาะกับทุกขั้วอำนาจ ไทยเองก็ไม่ได้ต่างกัน การที่เรายังสามารถตัดสินใจซื้ออาวุธจากทั้งจีนและสหรัฐได้ในเวลาเดียวกัน มันก็บอกอะไรได้หลายอย่างแล้วนะ
เมื่อพิจารณาจากหลักฐานทั้งหมด โดยเฉพาะทิศทางการลงทุนและโครงสร้างเศรษฐกิจ ผมยังคงมองว่าไทยกำลังปรับทิศทางครั้งสำคัญเข้าหาจีนอย่างเงียบๆ แต่ชัดเจนมาก แม้จะยังไม่ประกาศเป็นนโยบายอย่างเป็นทางการ แต่การกระทำมันดังกว่าคำพูดครับ ในระยะยาวแล้ว รัฐบาลไทยดูเหมือนจะมองว่าอนาคตทางเศรษฐกิจที่มั่นคงนั้น อยู่ที่จีนมากกว่าสหรัฐครับ
ขณะที่ฉันยังคงยืนยันว่าท่าทีของไทยไม่ใช่การเลือกข้างค่ะ แต่มันคือการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ยืดหยุ่น และปรับตัวตามสถานการณ์ เพื่อผลประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริง เป็นการเดินเกมที่ชาญฉลาด เพื่อรักษาสมดุลแห่งอำนาจ และเพิ่มบทบาทของตัวเองในเวทีโลกที่นับวันจะยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ว่าสุดท้ายแล้วข้อสรุปจะเป็นอย่างไร ไทยกำลังเลือกข้างหรือเพียงแค่สร้างสมดุล แต่มีข้อเท็จจริงหนึ่งที่ผมคิดว่าเราทั้งสองคนน่าจะเห็นตรงกันก็คือ ประเทศไทยได้กลายเป็นตัวแปรที่สำคัญอย่างยิ่งในสมการอำนาจของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกไปแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ การตัดสินใจของไทยนับจากนี้ ไม่ว่าจะก้าวไปในทิศทางไหน มันจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเสถียรภาพของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดแน่นอน ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราต้องวิเคราะห์และติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจากข้อมูลที่มีอยู่ค่ะ